Gaily Kids Diary.
นิทานกล่อมนอน เรื่อง กระต่ายน้อยกับแครอทวิเศษ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่ากว้างใหญ่ ที่เต็มไปด้วยต้นไม้สูงและทุ่งดอกไม้สีสันสดใส มีกระต่ายน้อยตัวหนึ่งอาศัยอยู่ ชื่อว่า มิมิ มิมิเป็นกระต่ายที่น่ารัก ขนฟู และมีหัวใจที่อบอุ่น วันหนึ่ง ขณะที่กระต่ายน้อยมิมิกำลังกระโดดเล่นอยู่ในทุ่งหญ้า มิมิพบกับแครอทสีทองอร่ามต้นหนึ่ง งอกขึ้นมากลางป่าอย่างน่าอัศจรรย์ ว้าว แครอทสีทองแบบนี้ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย มิมิพูดพลางขุดแครอทขึ้นมาอย่างดีใจ ทันทีที่มิมิลองกัดแครอทคำแรก มิมิรู้สึกได้ถึงพลังวิเศษที่ไหลเวียนไปทั่วร่างกาย ขามิมิกระโดดได้สูงกว่าเดิม ตาของมิมิมองเห็นไกลขึ้น และยังรู้สึกว่าร่างกายแข็งแรงกว่าเดิมมาก ขณะเดียวกัน บรรดากระต่ายเพื่อนๆของมิมิได้เดินผ่านมาพอดี เจ้ากระต่ายน้อยตัวอื่นๆ ต่างมองแครอทวิเศษด้วยความตื่นเต้น มิมิ ขอเราลองกินบ้างได้ไหม เจ้าเพื่อนๆกระต่ายถามด้วยความเกรงใจ มิมิลังเลอยู่ครู่หนึ่ง เพราะมันก็อยากเก็บแครอทนี้ไว้กินเองทั้งหมด แต่พอมองเห็นดวงตาของเพื่อนๆ ที่เปล่งประกายด้วยความอยากรู้อยากลอง หัวใจของมิมิก็อ่อนโยนขึ้น กระต่ายน้อยมิมิยิ้มแล้วพูดว่า ได้สิ ของดีแบบนี้ต้องแบ่งกัน มิมิแบ่งแครอทวิเศษให้เพื่อนๆทีละชิ้นทีละชิ้น เพื่อนๆทุกตัวต่างได้ลองชิม และไม่นาน พวกมันก็รู้สึกแข็งแรงและสดใสขึ้น ทุกตัวต่างกระโดดโลดเต้นกันอย่างสนุกสนาน ทันใดนั้น ก็มีเสียงพูดขึ้นมาจากต้นไม้ใหญ่ เจ้ากระต่ายน้อยเอ๋ย เจ้าได้พิสูจน์แล้วว่าหัวใจของเจ้าช่างงดงาม มิมิและเพื่อนๆ มองไปรอบๆด้วยความประหลาดใจ แล้วพบกับนกฮูกเฒ่าผู้ฉลาดกำลังยิ้มให้พวกมัน แครอทวิเศษนี้จะอยู่กับเจ้าตลอดไป ตราบใดที่เจ้ามีจิตใจที่พร้อมจะแบ่งปัน มิมิและเพื่อนๆดีใจมาก พวกมันใช้แครอทวิเศษเป็นอาหารร่วมกันเสมอ และตั้งแต่นั้นมา พวกกระต่ายในป่าก็เรียนรู้ว่า การแบ่งปันทำให้ทุกคนมีความสุข และพวกมันก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การแบ่งปันเป็นสิ่งวิเศษที่ทำให้หัวใจอบอุ่น และทำให้ทุกคนรอบตัวมีความสุข แครอทวิเศษแสนสดใส แบ่งกันไปหัวใจชื่นชม ยิ่งให้มากยิ่งสุขสม เพื่อนเกลียวกลมสุขใจจริงเอย ฝันดีนะจ๊ะเด็กๆ